สวัสดีครับทุกคนและสำหรับ Kaiju universe ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำการเล่น gameplay กันกับเจ้าตัวละคร Thermo Incineros ตัวนี้นั่นเองนะครับโอ้โหตบมือครับผมตบมือจริงๆแล้วตัวละครตัวนี้ก็อัปเดตมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่มีเวลาทำคลิปสักทีหนึ่งนะแล้วก็ในวันนี้เนี่ยก็มีโอกาสดีนะครับผมที่มีเวลาว่างพอดีก็เลยจะมาทำคลิป gameplay เจ้า Thermo Nuclear Incineros ตัวนี้กันให้ดูนะว่าตัวละครตัวนี้มันจะโหดกันแค่ไหนกันเชียวนะครับผมนะซึ่งก่อนอื่นนะครับผมก่อนที่จะไปเล่นกันในวันนี้เนี่ยต้องบอกงี้ก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วตัวละครตัวนี้นะครับผมหรือว่าเทอร์โมเนี่ยมันโดน nerf ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะอย่างเช่นบางท่าอะไรอย่างเงี้ยก็ damage ลดลงอย่างชัดเจนเลยนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรนะครับทุกคนก็มันยังเป็นทางด้านของตัว game pass อยู่นั่นแหละมันก็คงจะมีความโหดของมันอยู่นั่นเองนะครับทุกคนนะเอาวันนี้ไปกันดีกว่าครับทุกคนเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าเจ้า Thermo Nuclear ตัวนี้เนี่ยจะเล่นสนุกกันแค่ไหนกันเชียวนะครับผมไปกันครับผมมาครับทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนมาอยู่กันที่เกาะโตเกียวกันอีกเช่นเคยตามเดิมเลยนะครับผมนะโอ้โหผมบอกเลยครับว่าเปิดมาปุ๊บเจอนิวเคลียร์ Thermo Incineros กันเลยทีเดียวนะครับผมนะเฮ้ยเอ้ยใจเย็นเว้ยเฮ้ยซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวนี้เนี่ยเอ้ยเดี๋ยวนะเอ้ยโอ้ยมันพิมพ์มาเว้ยเฮ้มอเทอร์โมเว้ยเฮ้ย รอบนี้มาดีนะครับผมฮัลโหลฮัลโหลนะครับโอ้โหแต่ว่าผมบอกเลยวันนี้เนี่ยกะว่าจะมาเล่นแบบคิวรัวๆกันสักหน่อยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะซึ่งอย่างที่บอกนะครับว่าเจ้าเทอร์โมตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่โดน nerf ไปแล้วนั่นเองนะครับผมนะก็ damage อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็พอเล่นได้แหละมั้งผมว่านะอุ้ยชิบหายแล้วเทอร์โม3ตัวเลยเว้ยเฮ้ยเทอร์โม3ตัวว่ะจังหวะนี้โอ้โหเอาไงดีวะเฮ้ย3ตัวว่ะตัวนี้เท่าไหร่ตัวนี้เวลโอ้โหเวล82เวล35โอ้โหสวยปะเนี่ยก็ต้องบอกงี้นะครับว่าถ้าเราเปิดก่อนเราอาจจะมีโอกาสได้เปรียบก็เป็นไปได้นะครับผมนะเราดูไหม เทอร์โมอย่างเยอะทุกคนนะครับแต่ก็ไม่แปลกนะครับมันเป็นตัว game pass แล้วก็เป็นตัวที่หลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันนั่นเองนะแล้วก็สำหรับวิธีการเล่นของเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าจะเล่นยังไงดีแต่ก็เหมือนเดิมแหละนะครับผมบางคนก็ใช้ท่าพุ่งไปแล้วเข้าไประเบิดหรือไม่บางคนก็อาจจะเปิดท่าลำแสงมาก่อนก็ได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนเล่นเลยนะครับแต่ว่าจังหวะนี้ครับผม ทำไมมันเยอะขนาดนี้ไม่เป็นไรครับผมทักทายก่อนทักทายระเบิดระเบ้อดูสิมันจะแค้นหรือเปล่าตูมโอ้ยเอ้ยมันกดมาด้วยว่ะมันกดมาด้วยเร็วเร็ว เละครับเละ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 ผมบอกเลยเละจังหวะนี้ เละเละมีแต่เละมีแต่เละโอเคสวยงามสวยงามได้ไหมเปิดก่อนได้เปรียบเปล่าอุ้ยอุ้ยเปิดอุ้ยเปิดกันหมดแล้วอุ้ยไหวอยู่สวยงามพุ่งเข้าไปครับได้หนึ่ง <laughs> โอ้โหเมื่อกี้นั่นคือมาแบบสงบสันตินะครับตอนนี้ไม่นะครับผู้เหลือรอดจะมีแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นโดนเฮ้ยมันไม่ตีเราเว้ยสวยเลยจังหวะนี้ขอฟาร์มก่อนแล้วกัน ฟับแทงฟาดสวยงามเรียบร้อย ผมบอกเลยนะครับเดี๋ยวมันมาแค้นผมแน่นอนผมบอกเลยนะจังหวะนี้ <laughs> รถถังจังหวะนี้หนึ่งคันปั๊บโอเคสวยงามโดนอยู่นะครับแล้วก็ทางนู้นโอ้โหมีด้านของเอเบิลคอนนะครับแล้วก็ก๊อตปู่ของเรานั่นเองหรือว่าเจ้าอูรัดนะครับผมเตียคาซูเมะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าจังหวะนี้ลองเปิดท่าลำแสงดูไหมท่าลำแสงดูนะครับว่าจะเป็นยังไงถ้าระยะไกลดูสิโอ้โห ทุกคนดูได้อยู่นะเฮ้ยมีท่าลำแสงที่ทุกคนมันเป็นท่าพ่นไฟนะครับผมนะถ้าเรียกให้ถูกเรียกอย่างนี้ดีกว่านะเฮ้ยไปไหนแล้ววะจังหวะนี้เอเบิลคอร์สตามไปดีกว่าตามไปไปด้วยเฮ้ยได้อีกหนึ่ง kill ครับจังหวะนี้มาดิโอ้โหดูขนาดตัวก็ต่างกันอยู่แล้วนะเฮ้ยมาแล้วมาแล้วกดท่าสีครับผมพ่นไฟใส่ไปก่อนนี่ท่าสีนี้ก็แรงนะครับทุกคนผมบอกเลยปั๊บฟาดไปฟาดไปโอเคสวยงามโอ้ผมติด stun โอเคสวยงามท่าสามครับพุ่งเข้าไปหาบับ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 โอเค เรียบร้อยครับผมได้อีกหนึ่ง kill แล้วจังหวะนี้โอ้โหก็ถือว่าเป็นตัวละครที่ขี้โกงมากๆเลยนะครับแต่ก็ยังว่าแหละนะครับมันก็คือเจ้า Thermo Nuclear นั่นเองนะครับเป็นตัว game pass นะมันก็จะมีความขี้โกงอยู่พอสมควรเลยแหละนะครับอันนี้ไม่ต้องแปลกใจไปนะแล้วก็อุ้ยอุ้ยมาแล้วครับผมวากอดจังหวะนี้มีวากอดมานะครับผมก่อนหน้านี้นะครับที่ก่อนมัน rebalance เนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าเจ้าเทอร์โมเนี่ยสู้วากอดได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าจะสู้ยากแล้วนะแต่ต้องลองดูครับผมโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมันกลับชาติมาเกิดทุกคนอะไรเนี่ยเอางี้ดีกว่าจังหวะนี้ยิงไปครับช่วยเพื่อนก่อน <laughs> แต่แม่นำนะครับทุกคนแม่นำทำอย่างนี้นะเพราะว่าเทอร์โมตัวนี้มันทีมไม่ได้นะครับแน่นอนว่าทีมไม่ได้อยู่แล้วโอ้โหเอฟเฟกต์เวอร์วังอลังการครับผมเรียบร้อยไหมวากอดโอ้โหวากอดเฮ้ยวากอดรอดเฉยเลยทุกคนรอดได้ไงวะเนี่ยผมบอกแล้วนะครับตอนนี้วากอดมันโหดขึ้นมาครับจังหวะนี้โดนเรียบร้อยสวยงามโอ้โหแล้วก็ใครยิงมาข้างหลังอูรัดปูปูมานี่ปูปูยิงมาอย่างนี้เข้าไปหาเลยมาจังหวะนี้เข้าไปดิอะไรวิ่งวิ่งเข้าไปครับผมโอ้โหเอฟเฟกต์อย่างสวยจริงผมบอกเลยโคตรสวยอ่ะเอามันหนีไปแล้วเฮ้ยแล้วก็ตรงนี้มีทางด้านของเทอร์โมอีกหนึ่งตัวปล่อยไปแล้วกันนะครับเมื่อกี้เราตีเข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ทุกคนลืมบอกไปนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยมันก็ทำการเปลี่ยนแอนิเมชันแล้วก็เอฟเฟกต์ด้วยนะครับทุกคนไม่แสบตาเหมือนตอนแรกแล้วนะอันนี้ก็ดีนะผมมองว่านะมันทำให้แบบเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ดูไม่แสบตานั่นเองมาครับผมฝั่งนู้นไปกันต่อครับผมลุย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 อุ้ยอุ้ยเอ้าเฮ้ย warp กระโดดเฉยเลยนะครับผมนะปูมาครับผมโอ้โหปูร้อนไหมเอ้ยเย็นไหมปูเย็นไหมเอาดับร้อนไปก่อนจังหวะนี้ดับร้อนไป <laughs> ดับร้อนไปก่อนเฮ้ยดับเย็นไปก่อนเฮ้ยไม่ใช่หรือเรียกว่าอะไรวะมันเย็นอยู่แล้วเราก็ต้องแบบเอาความร้อนไปให้มันนะครับมันจะได้ไม่หนาวตายก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคมาครับโหขวามือซ้ายมือครบเลยว่ะเอาตรงไหนดีวะตัวขวาแล้วกันมองเยอะจังมองอะไรนักหนาวะมองนักหนาก็เข้าไปหาเลยครับจังหวะนี้ มันโอ้ลำแสงมาเว้ยเฮ้ยว่าลำแสงมาพลาดแล้วเองพลาดแล้วสวยงามสวยโอเคชกสวยงามไปครับพ่นไฟต่อ สวยเต็มๆอย่างนี้ดูเลือดครับผมเลือดลดแบบพวบๆปั๊บโดนไหมไม่โดนตามผมตามโอเคได้ผมบอกเลยผมต้องได้จังหวะนี้วิ่งในน้ำครับผมมาดิไปไหนโหแต่มันก็ว่ายน้ำเร็วเหมือนกันนะครับเนี่ยไออูหลัดเนี่ยโอเคขึ้นบกแล้วเสร็จผมแน่นอนผมบอกเลยขึ้นบกแล้วเสร็จผมแน่นอนมาครับท่าสามเข้าไปหาจ๊ะเอ๋โอ้โหแรง โดน ฟาดไปครับผม340โดนแรงจัดอะโอเคผมไม่ตามแล้วผมไม่ตามแต่ว่าผมจะส่งเคราะห์มันด้วยผ้าลำแสงพ่นไฟท่านี้ไปครับ โดนโอ้โหเรียบร้อยครับผมโอ้โห ผมเอฟเฟกต์ดีจัดเลยนะครับทุกคนนะสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ทำการ rebalance ใหม่เนี่ยผมว่าก็โอเคเลยนะโอ้โหรถถังใหม่แล้วรถถังนี่ผมหลังๆนี่เบื่อไหมรู้สึกแบบโคตรเบื่อรถถังไงก็ไม่รู้นะครับแบบมันน่ารำคาญอ่ะเนาะแล้วก็ตรงนี้ครับผมอาคาซูเมะนะแล้วก็กำลังตีอยู่กันกับเจ้าเอเบิลคอร์นั่นเองดูสิใครจะชนะนั่นน่ะโอ้โหมาครับผมปูกินด้วงแล้ว <laughs> แล้วข้างหลังครับตรงนี้เอ้ยมาจากไหนในเซิร์ฟนี้นะครับผมมีเทอร์โม3ตัวอย่างที่บอกไปคำรามไปก่อน คำรามไปก่อน นี่เอาเลิกเอาชัยดีเป็นไงเอ้ยมาจากไหนเอ้ยนี่มาจากไหนโอ้โหโดนครับจังหวะนี้เอาสิแลกกันสวยครับ ตูมดูเลือดดูเลือดดูเลือดโอ้โหครึ่งหลอดผมบอกเลยอย่างแรงฟันครับฟันเรียบร้อยเรียบร้อยเฮ้ยมันระเบิดมาเพิ่มมันระเบิดมาเพิ่มสวยแล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เป็นไรผมรอดผมได้คิวมาผมได้เลือดคืนสวยงามแล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้โอ้โหนี่ผมว่าเดือดแน่นอนตัวเนี้ยผมว่าเดือด เดือดโอเคแลกกันแลกกันทันไหมทันไหมสวยอยู่ น่าจะได้อาจจะได้อาจจะได้หรือเปล่าไม่รู้ เฮ้ยโอ้โหมันหนีได้โอ้โหเมื่อกี้มันหนีไปอะได้ไหมได้ไหมทีเดียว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 ทันไหมทันไหมเรียบร้อยโอ้โห ได้คิวเฉยนะครับทุกคนเมื่อกี้เกือบไปนะผมบอกเลยอาจจะแพ้ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเลือดผมเหลือน้อยมากเลยเมื่อกี้แต่ก็เอาชนะได้อยู่นะครับผมนะก็ถือว่าดีนะแล้วก็ถือว่าโหดมากๆเลยนะครับผมสำหรับเจ้าเทอร์โมตัวนี้นะแล้วก็ตรงนี้ครับผมอะไรนั่นน่ะเฮ้ยปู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 คาคินอสนะครับเป็นคาคินอสไม่ใช่คาซูเมะไปดีกว่าจังหวะนี้โอ้โหมีปูเฮ้ยโอ้โหปูเยอะจัดตรงนี้ปูเยอะนี่ก็สู้ยากนะครับทุกคนนะเพราะว่ามันก็แบบตีไวด้วยนะครับแล้วก็ damage ได้ต่างหากนะครับโอ้โหแต่ว่าตรงนี้สีสวยดีว่ะโอ้โหปู2ตัวเลยว่ะเอาไงดีวะปูเล็กปูใหญ่เอาปูใหญ่ดีกว่าจังหวะนี้ปูใหญ่ครับผมกลายเป็นปูเผาแน่นอนปูเผาอร่อยอร่อยขอหน่อยแล้วกันสักตัวนึงไป จังหวะนี้ <laughs> ไปโดนเลยเว้ยเฮ้ยพ่นไฟใส่ครับโอเคสวยครับผมเข้าอยู่เต็มๆโอ้ในน้ำก็สีสวยดีนะครับทุกคนนะของเจ้าเทอร์โมตัวนี้แล้วก็ Incineros เนี่ยก็ตัวเดียวกันนี่หว่านะครับผม Thermo Incineros มันมึนทุกทีเลยนะครับผมในตัวละครตัวนี้เนี่ยเพราะว่ามันคือแบบโมเดลของ Incineros ไงแต่ว่ามันใช้แบบเขาเรียกนะมันเอามาใช้เป็นเทอร์โมก็เลยแบบอาจจะงงนิดนึงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะแต่ว่าโอ้โหคาคินอสว่ายน้ำไวจัดอะก็ปล่อยไปแล้วกันถ้างั้นไวเกินแบบไปไหนแล้วไม่รู้นะหนีไปไหนมานี่จะหนีไปไหนโอ้โหเล่นในน้ำเว้ยเฮ้ยโอเคขึ้นฟอยได้นอนผมบอกเลยถ้าขึ้นฟอยได้นะผมบอกเลยเสร็จผมแน่นอนไปไปไปมันอยู่นิ่งแล้วมันกดเมนูแน่นอนเร็วๆทันไหมทันไหมทันไหมเอ้ยไม่กดมันไม่กดเอามันเข้ามันเข้านี่มันเข้านี่โอเคมันเข้านี่ มันเข้านี่ผมไปดักหน้าเลย เฮ้ยเฮ้ยไม่เฮ้ยไม่มันไม่ออกมา มันน่าจะเมนูข้างในนี้แน่นอน โอเค ทันไหมทันไหมเฮ้ยไม่ใช่สิมัน ชกครับผมสวยท่าหนึ่งในน้ำ ชกอีกทีนึงสวย <laughs> มันไม่ตีเราเลยเว้ย <laughs> โอเคสวยงามครับผมตีฟรีไปจังหวะนี้โอ้โหเป็นศึกในน้ำเฉยเลยชกอย่างเดียวผมบอกเลยชกอย่างเดียว ใช้ได้แค่ท่าเดียวชกอย่างเดียวโดนทีเดียวครับทีเดียวทีเดียว ปั๊บ โดนสวยงามอีกสักทีนึง เรียบร้อยโอ้โหไล่ตามเขาถึงในน้ำเลยนะเว้ยจังหวะนี้ <laughs> เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะครับผมสำหรับเจ้าตัวละคร Thermo gamepass ตัวนี้นะครับก็ใครอยากจะได้เนี่ยก็อย่าลืมไปซื้อกันกันละกันนะแล้วก็ผมก็มองว่าตัวละครตัวนี้ก็เป็นตัวละครที่โหดแล้วก็เล่นสนุกพอสมควรเลยนะครับผมแต่ว่าติดที่ว่ามันเป็นโมเดลของเจ้า Incineros นี่แหละข้อเดียวเลยนะครับผมที่ผมติของเจ้าตัวละครตัวนี้นะครับผมแต่ว่าในด้านของ damage นะครับผมเอฟเฟกต์ต่างๆเนี่ยคือดีมากๆเลยนะครับทุกคนนะแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับว่าไปลองเล่นแล้วก็ไปลองซื้อกันดูได้นะครับทุกคนนะก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจะฝากเท่านี้นะครับทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ